สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เคยเป็น โรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ สาขา Big C navanakorn นะครับ ขณะนี้ ได้กลายสภาพเป็น พื้นที่ร้างไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าอีกหน่อยโรงหนังอื่นๆนะครับ ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับ จะกลายสภาพเป็นแบบนี้หรือเปล่าอุ้ย